ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศด้วยการพัฒนาขีดความสามารถของเครื่องบินขับไล่ติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สมรภูมิยุคปัจจุบัน เครื่องบินขับไล่ที่ติดตั้งขีปนาวุธของไทยนี้ ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของพลังทางทหารเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าในการวิจัยและพัฒนาอาวุธสมัยใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีขั้นสูงเข้ากับกลยุทธ์การรบที่ซับซ้อน สิ่งแรกที่โดดเด่นเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ติดขีปนาวุธของไทยคือความสามารถด้านสมรรถนะการบิน ตัวเครื่องได้รับการออกแบบให้มีโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ที่เหนือชั้น ลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหว สามารถทำความเร็วได้เกินแมคสองและมีความสามารถในการบินขึ้นอย่างรวดเร็วในระยะสั้น จุดนี้ช่วยให้เครื่องสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงที ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน่านฟ้า การเข้าสกัดเป้าหมายหรือการโจมตีเชิงรุก ขีปนาวุธที่ติดตั้งมากับเครื่องบินรุ่นนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญ ขีปนาวุธรุ่นใหม่มีระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active Radar Homing ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ในสภาวะที่มีการก่อกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมทั้งยังมีระบบ Infrared Homing ที่ช่วยในการตรวจจับความร้อนจากเครื่องยนต์ของฝ่ายตรงข้าม ทำให้ยากต่อการหลบหนีความแม่นยำสูงและระยะยิงที่ครอบคลุมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ช่วยเพิ่มโอกาสในการสกัดและทำลายเป้าหมายก่อนที่คู่ต่อสู้จะมีโอกาสตอบโต้ อีกหนึ่งจุดแข็งคือระบบเรดาร์ของเครื่องบินขับไล่ไทยที่ใช้เทคโนโลยี เอ อี เอส เอ Radar ซึ่งเป็นระบบเรดาร์แบบ Active Electronically Sky Array ช่วยให้การตรวจจับศัตรูทำได้ทั้งระยะใกล้และไกล สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย และยังสามารถใช้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือกลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การผสมผสานของเรดาร์ขั้นสูงและระบบขีปนาวุธรุ่นใหม่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีศักยภาพใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า และกำลังมุ่งสู่มาตรฐานยุคที่ ห้า ในแง่ของความคล่องตัวเครื่องบินขับไล่ติดขีปนาวุธของไทยได้รับการออกแบบให้มี Thrust to Weight Ratio ที่สูงส่งผลให้สามารถทำท่าหลบหลีกเชิงยุทธวิธีได้รวดเร็ว เช่น High G Maneuver Barrel Roll หรือการพลิกเครื่องในมุมแคบเพื่อหลีกเลี่ยงขีปนาวุธศัตรู ระบบ Fly-by-Wire ที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ยังทำให้การควบคุมมีความแม่นยำสูง ลดภาระนักบิน และเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจ ระบบอาวุธที่บรรทุกได้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่น่าสนใจ เครื่องบินสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้หลายรุ่น ทั้งระยะใกล้และระยะไกลรวมถึงสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นสำหรับโจมตีฐานทัพหรือโครงสร้างสำคัญ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์หรือ จี พี เอส ซึ่งเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีเชิงรุกได้อย่างแม่นยำ เมื่อพูดถึงความปลอดภัยเครื่องบินขับไล่ติดขีปนาวุธรุ่นนี้มีระบบเตือนภัยอัตโนมัติ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ Radar Warning Receiver ที่ตรวจจับสัญญาณเรดาร์จากศัตรู พร้อมทั้งระบบแจ้งเตือนการถูกล็อกเป้าหมาย ระบบปล่อยเป้าลวงความร้อน และสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำงานร่วมกันเพื่อหลบหลีกขีปนาวุธที่ยิงเข้ามา เสริมด้วยระบบเกราะป้องกันบางส่วนและการใช้วัสดุคอมโพสิตเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ Stealth Feature ทำให้เครื่องบินนี้มีโอกาสรอดชีวิตสูงในสนามรบ สิ่งที่ทำให้โครงการนี้น่าภาคภูมิใจคือการที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ขึ้นมาภายใต้ความร่วมมือกับพันธมิตรและการลงทุนในงานวิจัยภายในประเทศ การมีเทคโนโลยีอาวุธที่สร้างขึ้นเองบางส่วนไม่เพียงแต่เพิ่มความมั่นใจด้านการป้องกันประเทศ แต่ยังช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมการบินและการป้องกันประเทศในประเทศเอง ในด้านราคาการจัดหาเครื่องบินขับไล่ติดขีปนาวุธรุ่นนี้มีต้นทุนต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์หากรวมอาวุธและระบบสนับสนุนทั้งหมดราคาต่อโครงการอาจสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อหน่วยแต่เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่จากประเทศชั้นนำที่ราคาสูงกว่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์เครื่องบินของไทยถือว่ามีความคุ้มค่ามากกว่าโดยเฉพาะเมื่อมองในมุมความสามารถต่อราคาประเทศไทยสามารถมีเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงในราคาที่ประหยัดกว่า ขณะเดียวกันยังคงไว้ซึ่งขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ หากพิจารณาถึงค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการ เครื่องบินขับไล่ไทยมีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ถูกออกแบบมาให้ประหยัดกว่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินตะวันตกบางรุ่น การบำรุงรักษาก็ถูกวางแผนให้สามารถดำเนินการได้ภายในประเทศลดค่าใช้จ่ายในการพึ่งพาชิ้นส่วนจากต่างประเทศ ทำให้วงจรชีวิตของเครื่องบินรุ่นนี้มีต้นทุนที่ต่ำลง และคุ้มค่าต่อการลงทุนระยะยาว สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือการที่เครื่องบินนี้ยังสามารถอัปเกรดได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ การอัปเดตซอฟต์แวร์ของระบบเรดาร์ หรือการเพิ่มเซ็นเซอร์รุ่นใหม่เพื่อให้เข้ากับยุคของสงครามเครือข่ายขีดความสามารถในการอัปเกรดเช่นนี้ทำให้เครื่องบินไม่ล้าสมัยง่าย และยังสามารถยืนระยะรับใช้กองทัพไทยได้ยาวนาน ในมุมมองเชิงกลยุทธ์การมีเครื่องบินขับไล่ติดขีปนาวุธสมรรถนะสูงช่วยให้ประเทศไทยสามารถป้องกันน่านฟ้าได้มั่นคงมากขึ้น สร้างสมดุลกำลังทางอากาศกับประเทศเพื่อนบ้าน และทำให้มีอำนาจต่อรองมากขึ้นในระดับภูมิภาค การที่เครื่องบินรุ่นนี้มีศักยภาพทั้งการป้องกันและการโจมตี ยังทำให้เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญต่อการรักษาความมั่นคงของชาติ เมื่อพิจารณาโดยรวมเครื่องบินขับไล่ติดขีปนาวุธของไทยรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางทหาร แต่ยังเป็นหลักฐานของความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ที่ตอบโจทย์สมรภูมิยุคใหม่ ด้วยสมรรถนะที่ครอบคลุมความปลอดภัยที่สูงราคาที่คุ้มค่าและศักยภาพในการอัปเกรดมันจึงไม่ใช่แค่อาวุธแต่เป็นการลงทุนเพื่อความมั่นคงในอนาคตของประเทศไทย